สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีหัวข้อน่าสนใจมากๆค่ะ คือเรื่องการตัดสินใจในสถานการณ์ที่มันแบบไม่แน่นอนนะคะ ซึ่งไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยมันมักจะไปท้าทายความเชื่อเดิมๆที่เราอาจจะเคยเรียน หรือเคยได้ยินกันมาเลยนะคะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากข้อคิด10 ข้อของคุณแกรี่ ไคลน์ค่ะ ท่านเป็นนักจิตวิทยาที่ศึกษาเรื่องนี้โดยตรงเลยว่า คนที่เก่งๆเนี่ยเขาตัดสินใจกันยังไง โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่กดดันมากๆ ข้อมูลก็ไม่ค่อยจะมีหรือสถานการณ์มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเวลา เป้าหมายวันนี้ก็คือเราจะมาลองดูแนวคิดกันค่ะ แนวคิดที่อาจจะฟังดูขัดขัดความรู้สึกนิดนึงเนาะเกี่ยวกับการตัดสินใจเวลาอะไรๆมันไม่ชัดเจน เหมือนกับว่าเราไม่ได้เดินอยู่ใต้แสงไฟสว่างๆที่เห็นทุกอย่างชัดเจน แต่เรากำลังพยายามหาทางอยู่ในเงามืดนะคะ ประเด็นแรกเลยนะคะ ที่คุณไคลน์ชี้และฉันว่ามันท้าทายความคิดองค์กรมากๆเลยคือ มีขั้นตอนดีไม่เท่ากับตัดสินใจดี ปกติเราจะเชื่อว่ามี SOP ดีๆ ชัดๆ เนี่ยคือดีที่สุดแล้วใช่ไหมคะ แต่คุณไคลน์บอกว่ามันก็ work แหละ แต่สำหรับสถานการณ์ที่มันนิ่งๆ คาดการณ์ได้ แต่พอเจอวิกฤตจริง ๆ อย่างแบบไฟไหม้ตึก หรือในสนามรบเนี่ยค่ะ การไปยึดตามขั้นตอนเป๊ะๆ มันอาจจะกลายเป็นทำให้ช้าลงด้วยซ้ำความยืดหยุ่นนี้สำคัญกว่าเยอะเลย
ใช่เลยครับ คือขั้นตอนพวกนั้นมันเหมือนถูกออกแบบมาสำหรับโลกที่ค่อนข้างจะคาดเดาได้อะแต่ชีวิตจริงมันวุ่นวายกว่านั้นเยอะเลยครับ ผู้เชี่ยวชาญจริงๆ เนี่ยเขาไม่ได้แค่ทำตามตำราเป๊ะๆนะครับ เขาจะรู้ว่า เอ๊ะ จังหวะนี้ต้องปรับแล้ว ต้องแหกคอกนิดนึง คือเขารู้ว่าสถานการณ์ตรงหน้ามันต้องการอะไรที่ต่างออกไป การประเมินว่า เฮ้ยทำตามขั้นตอนต่อไปดี หรือจะปรับเปลี่ยนดี อันนี้เป็นทักษะสำคัญมากครับ
พอพูดถึงเรื่องความวุ่นวายความไม่แน่นอนเนี่ย มันก็นำไปสู่อีกประเด็นที่ฟังดูแปลกๆเหมือนกันนะคะ คือข้อมูลมากเกินไปอาจทำให้ตัดสินใจแย่ลง ยุคนี้เป็นยุค Big Data เลยนะคะ เรามักจะคิดว่ายิ่งเยอะยิ่งดีสิ แต่ทำไมคุณไคลน์ถึงบอกว่าไม่ใช่เสมอไปล่ะคะ
ครับ เพราะว่าข้อมูลที่มันล้นเกินมาเนี่ย มันเหมือนหมอกควันนะครับที่มันมาบดบังไอ้สิ่งสำคัญจริง ๆ ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการข้อมูลทุกชิ้นนะครับ แต่เขาต้องการข้อมูลที่มันใช่อะครับ ที่เป็นสัญญาณจริง ๆ ท่ามกลางเสียงรบกวนที่มันเยอะแยะไปหมด การมีข้อมูลเยอะไป มันทำให้เราต้องใช้เวลาวิเคราะห์นานขึ้น แล้วก็อาจจะเกิดอาการแบบลังเลตัดสินใจไม่ได้ที่เรียกว่า analysis paralysis นะครับ เหมือนเราพยายามจะฟังเสียงกระซิบในคอนเสิร์ตร็อกเลย มันหาแก่นไม่เจอ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ มันเหมือนกับว่าข้อมูลมันท่วมท้นไปหมดเนาะ และทีนี้พอเราบอกว่าไม่ต้องพึ่งข้อมูลเยอะๆ ไม่ต้องยึดขั้นตอนเป๊ะๆเสมอไป แล้วเราจะใช้อะไรนำทางล่ะคะ อันนี้คงเป็นที่มาของประเด็นเรื่อง สัญชาตญาณไม่ได้แปลว่าไร้เหตุผลใช่ไหมคะ แต่คนทั่วไปมักจะมองว่าสัญชาตญาณนี่มันแบบเดาสุ่มหรือเปล่า หรือเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติไปเลย
ถูกต้องครับ คือในมุมมองของคุณคลายเนี่ย สัญชาตญาณมันคือ pattern recognition ครับ การจดจำรูปแบบที่มันซับซ้อนมาก ๆ ได้โดยอัตโนมัติเลย มันมาจากการที่เราเจอสถานการณ์ซ้ำๆ สั่งสมประสบการณ์มาเรื่อย ๆ จนสมองเรามันประมวลผลปุ๊บ แล้วก็ปิ๊งคำตอบหรือทิศทางขึ้นมาได้เร็วมาก แม้ว่าณวินาทีนั้นเราอาจจะยังอธิบายเป็นเหตุเป็นผลเป๊ะๆไม่ได้ก็ตาม ลองนึกภาพนักดับเพลิงเก่าๆอะครับ ที่เขารู้สึกได้เลยว่าตึกเนี้ยกำลังจะถล่มแล้ว ทั้งๆที่ยังไม่มีเครื่องมือวัดอะไรมายืนยันเลย นั่นแหละครับ พลังของประสบการณ์ที่มันกลายเป็นสัญชาตญาณ
แต่การใช้สัญชาตญาณแบบนี้ มันจะต่างกับการใช้แค่ความรู้สึกส่วนตัว หรืออคติของเราได้ยังไงคะ แล้วเมื่อไหร่เราควรเชื่อสัญชาตญาณหรือเมื่อไหร่ควรเชื่อการวิเคราะห์ข้อมูลมากกว่ากันคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ซึ่งคุณคลายน์ก็ตอบไว้ในประเด็นถัดไปเลยว่า ไม่ต้องเลือกฝั่งระหว่างสัญชาตญาณกับการวิเคราะห์ครับ คือมันไม่ใช่เรื่องว่าต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะ แต่มันทำงานเสริมกันเหมือนมือซ้ายกับมือขวาเลย เราใช้การวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยก็เหมือนเดินในที่ที่มีแสงไฟสว่างๆ ตอนที่เรามีเวลามีข้อมูลมากพอ แต่พอสถานการณ์มันบีบมากๆ เวลาจำกัด ข้อมูลก็น้อย สัญชาตญาณที่มันผ่านการฝึกฝนมาดีแล้วเนี่ย ก็เหมือนการคลำทางในเงามืด จะกลายเป็นเครื่องมือสำคัญเลยครับ ที่ช่วยให้เรารอด หรือตัดสินใจได้ทันเวลา แล้วก็นี่แหละครับคือข้อได้เปรียบของมนุษย์เรา ที่มันเชื่อมกับอีกประเด็นหนึ่งสั้น ๆ แต่สำคัญมากคือ สมองมนุษย์ไม่ใช่คอมพิวเตอร์ และนั่นคือข้อดี คอมพิวเตอร์มันเก่งเรื่องประมวลผลข้อมูลเยอะๆ ตามตรรกะเป๊ะๆใช่ไหมครับ แต่มนุษย์เราเนี่ยมีความสามารถในการเข้าใจบริบท ความหมายแฝง ใช้ความรู้โดยนัยหรือ tacit knowledge แล้วก็ปรับตัวกับสถานการณ์ใหม่ๆ ที่ไม่เคยเจอได้ดีกว่า นี่เป็นจุดแข็งของเราเลยครับ ในการรับมือกับโลกที่มันซับซ้อนไม่แน่นอน
พอพูดถึงผู้เชี่ยวชาญที่เขาใช้ทั้งประสบการณ์ สัญชาตญาณ การวิเคราะห์ มันก็มีอีกด้านหนึ่งที่เราต้องยอมรับเหมือนกันนะคะ คือ แม้ผู้เชี่ยวชาญจะผิดพลาด แต่นั่นไม่ได้แปลว่า ควรไม่เชื่อพวกเขา ในโลกที่ดูเหมือนจะแบบหมกมุ่นกับการต้องไม่ผิดพลาดเลยอะพอเห็นผู้เชี่ยวชาญทำพลาด เราอาจจะคิดไปว่าเห็นไหมสุดท้ายก็เชื่อไม่ได้อยู่ดีอะไรแบบนั้นนะคะ
ใช่ครับ แต่มุมมองของคุณคลายคือความผิดพลาดเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้เลยนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาความเชี่ยวชาญ ไม่ใช่หลักฐานว่าความเชี่ยวชาญนั้นมันไม่มีจริง ผู้เชี่ยวชาญที่เก่งจริง ๆ ไม่ใช่คนที่ไม่เคยพลาดนะครับ แต่คือคนที่พอพลาดแล้วเนี่ยรู้ตัวเร็ว ยอมรับได้ วิเคราะห์ แล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนแนวทางได้เร็ว ความผิดพลาดจึงไม่ใช่จุดจบครับ แต่มันคือข้อมูลป้อนกลับ คือ feedback ที่มีค่ามากๆสำหรับการเติบโต
สรุปแล้วนะคะ การจะตัดสินใจให้ดีในโลกที่ไม่แน่นอนเนี่ย มันซับซ้อนกว่าแค่ทำตามสูตร หรือมีข้อมูลเยอะๆจริง ๆ ค่ะ มันต้องอาศัยทั้งความยืดหยุ่น การมองหาสัญญาณที่ใช่ ทั้งความสิ่งรบกวนเยอะแยะ การให้คุณค่ากับสัญชาตญาณที่มาจากประสบการณ์ และที่สำคัญมากๆ คือการยอมรับแล้วก็เรียนรู้จากความผิดพลาด ไม่ว่าจะของตัวเองหรือของผู้เชี่ยวชาญที่เราเชื่อมั่นก็ตามเนาะ
ถูกต้องเลยครับ แล้วผมก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยประโยคที่คุณคลายพูดไว้ ซึ่งผมว่ามันกระตุกความคิดดีมากเลยครับ คือ อย่ามองเพียงสิ่งที่อยู่ในแสงไฟ เพราะบางครั้งความจริงที่สำคัญที่สุดอาจซ่อนอยู่ในเงามืด มันชวนให้เรากลับไปคิดต่อจริง ๆ ครับว่าในชีวิตประจำวันหรือในการทำงานเนี่ย เราจะสร้างสมดุลระหว่างการวิเคราะห์ข้อมูลอย่างรอบคอบ กับการลองรับฟังสัญชาตญาณหรือความรู้สึกข้างในของเราได้ยังไง เพื่อที่จะนำทางเราผ่านความซับซ้อน ความไม่แน่นอนที่มันอยู่รอบตัวเราไปได้นะครับ